ตอนที่ 221 ของขวัญชิ้นใหญ่เพื่อล่อลวงหลี่ฉางโซ่1เกิดอันใดขึ้นในราตรีนี้ ในสำนักตู้เซียนศิษย์น้องหญิงตัวร้ายแอบไปที่ยอดเขาหยกน้อย ในวิหารเทพแห่งเมืองอันสุยเทพธิดาอวินเซียวปรากฏกายขึ้นเงียบๆในชุดกระโปรงพลิ้วสี ขาวนางเดินเอามือไพล่หลังเข้าไปในห้องโถงที่ว่างเปล่าแล้วชื่นชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่บน ผนังหลี่ฉางโซ่มีเสน่ห์เพียงนั้นจริงหรือ ที่จริงมันก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญมากกว่า มีสี่อย่างในชีวิตที่คนมักจะคิดผิดข้ามีเสน่ห์มากบิดามารดาของข้าต้องปิดบังความ ร่ำรวยในฐานะมหาเศรษฐีเพื่อดัดนิสัยของข้าข้าจะได้กำไรอย่างมั่นคงและไม่ขาดทุนแน่นอน บุรุษตรงหน้าข้าผู้นี้ไม่ใช่ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์อย่างแน่นอน แน่นอนว่าหลี่ฉางโซ่จะไม่หลอกตัวเอง ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเทพธิดาอวินเซียวในวิหารเทพทะเลเอ่ยถามเบาๆว่าเจ้ายังเยาว์วัย จริงๆหรือ ดูเหมือนว่านางจะสับยอกหยอกล้อเขาหลี่ฉางโซ่รู้สึกปวดศีรษะขึ้นมาทันทีเขาเดาว่าเทพธิดาอวินเซียวจะรู้ภูมิหลังบางอย่างของเขาแล้ว ไม่ว่าโหยวฉินเสวียนหย่าจะร้ายกาจเพียงใดแต่สำหรับหลี่ฉางโซ่แล้วมันเป็นเพียงปัญหา เล็กๆในแวดวงสังคมเล็กๆของเขา แต่เทพธิดาอวินเซียวเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ตัวจริงที่สามารถสังหารเขาได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นหลี่ฉางโซ่จึงตัดสินใจไปจัดการปัญหาในวิหารเทพทะเลก่อนทันทีโดยไม่ลังเลใดๆทันทีที่โหยวฉินเสวียนหยาบินมาใกล้หอโอสถนางก็ได้ยินเสียงของหลี่ฉางโซ่ ศิษย์น้องโหยวฉินเจ้ารออยู่ในหอโอสถก่อนสักพักจู่ๆข้าก็เกิดตระหนักรู้ถึงบางอย่างขึ้นมา ได้จึงขอทำความเข้าใจพวกมันก่อน กล่าวจบหลี่ฉางโซ่ก็นั่งบนเก้าอี้ยกหน้าหอโอสถเขาหลับตาและทำท่าจดจ่อราวกำลัง พยายามบรรลุเต๋าในขณะที่มีอัครเต๋าคลุมเครือตัวหนึ่งลอยอยู่รอบกายเขา โหยวฉินเสวียนหย่าพยักหน้ารับทันทีนางร่อนลงหยุดที่หน้าหอโอสถเงียบๆและมองไปที่หลี่ฉางโซ่อย่างครุ่นคิด จากนั้น นางก็หยิบเบาะนั่งสมาธิออกมานั่งข้างนอกและเพลิดเพลินกับสายลมยามราตรี ขณะที่รออยู่เงียบๆเพื่อให้หลี่ฉางโซ่ฝึกบำเพ็ญเสร็จสิ้นลงหลี่ฉางโซ่เพ่งสมาธิจับจ้องไปที่โหยวฉินเสวียนหย่าและพบว่านางกำลังมองดูดวงจันทร์ อย่างเหม่อในขณะที่เผยสีหน้าหดหู่ออกมาเล็กน้อย เขาถอนหายใจและคิดว่าไว้ข้าจะคุยกับศิษย์น้องหญิงผู้นี้ในภายหลัง เฮ้อหากไม่ได้ผลจริงๆข้าก็จะเป็นผู้ชี้ทางสว่างให้โหยวฉินเสวียนหย่าสักครั้งหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็เปิดใช้งานตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ใต้วิหารเทพทะเลและยังคงแอบสังเกตการ เคลื่อนไหวของเทพธิดาอวินเซียวทุกย่างก้าวผ่านรูปปั้นเทพหลัก ไม่นานหลังจากนั้นเทพธิดาอวินเซียวก็ขึ้นเบาๆว่าเรื่องราวเหล่านี้น่าสนใจยิ่งหลี่ฉางโซ่เริ่มวิเคราะห์ในแฝงในคำพูดของนางทันทีน้ำเสียงของนางอารมณ์ในน้ำเสียง ของนางและเจตนาที่ม ไม่นานเขาก็ได้ข้อสรุป เทพธิดาอวินเซียวใช่แล้วดูเหมือนว่านางจะอารมณ์ดีหลี่ฉางโซ่พลันถอนหายใจอย่างโล่งอก ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่อวินเซียวดูอยู่ในขณะนี้เหล่าสานุศิษย์ผู้ศรัทธาของสำนักเทพทะเล มิได้สร้างขึ้นมาลวกๆแต่ยังเป็นภาพที่หลี่ฉางโซ่วาดด้วยตนเองเช่นกัน ในช่วงแรกเริ่มของการพัฒนาสำนักเทพทะเลเพื่อเพิ่มผู้ศรัทธาให้เชื่อถือในวิหารเทพทะเล หัวหน้าหมู่บ้านชราของหมู่บ้านสงฆ์ทูตเทวะที่เข้มแข็งรวดเร็วและสร้างรายได้จึงต้องสร้างเรื่อง ขึ้นมากมายเรื่องราวของเทพแห่งท้องทะเลที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่องหลายอย่าง ตัวอย่างเช่น10เรื่องราวของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลที่ต้องเล่าขานและคืนนั้นเทพแห่งท้อง ทะเลนอนกับข้าล้วนเป็นที่นิยมในทางตะวันตกเฉียงใต้แห่งดินแดนเทวทักษิณ เมื่อหลี่ฉางโซ่เข้าครองสำนักเทพทะเลและจัดระเบียบกิจการภายในของสำนักเทพทะเล เขาได้จัดเตรียมชุดสำหรับการจัดการปัญหานั้น เขาตัดเรื่องราวและตำนานที่คล้ายคลึงกันออกไปมากกว่าครึ่งและตัดถ้อยคำที่ไม่จำเป็น ทั้งหมดออกไปเช่นหญิงม่ายสามีตายแต่ดันมีครรภ์จนเป็นที่ติฉินเทพแห่งท้องทะเลและเจ็ด ธิดาแห่งเซียนทะเล ไม่นานหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็เลือกนิทาน12เรื่องต่อเนื่องกันจากเรื่องราวที่กระจาย ออกไปในสถานที่ต่างๆทั่วล่าเขาเก็บรายละเอียดและพัฒนาเรื่องราวเหล่านั้นให้สมเหตุผลมาก ขึ้นจากนั้นก็ใช้พลังของสำนักเทพทะเลเข้าแทรกแซงและส่งเสริมมันอย่างแข็งขันเพื่อให้แผ่ขยาย ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นหลี่ฉางโซ่มีความคิดในเรื่องนี้อย่างชัดเจนเช่นเคย ในเมื่อไม่อาจฝืนโชคชะตาได้ก็จงยอมรับมันทั้งหมดแต่โดยดีและปรับเปลี่ยนมันเขาจะพลิก ชะตากรรมและกำหนดโชคชะตาของเขาขึ้นมาเอง เนื่องจากยามนี้เขาได้ตัดสินใจจัดการสำนักเทพทะเลเขาจึงต้องควบคุมสำนักเอาไว้ให้อยู่ในกำมือของเขาในทุกๆด้านเพื่อลดอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับเขาได้ แน่นอนว่าไม่อาจทำให้ชื่อเสียงของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลต้องถูกทำลายให้มัวหมองไปโดย ไร้เหตุผล ภาพจิตรกรรมฝาผนังขนาดใหญ่12ภาพบนผนังของห้องโถงวิหารเทพทะเลแห่งเมือง อันสุยสอดคล้องกับนิทานทั้ง12เรื่องเหล่านั้น ภาพจิตรกรรมฝาผนังทุกภาพเป็นต้นฉบับของหลี่ฉางโซ่ซึ่งเขาได้รวบรวมช่างฝีมือที่มี ทักษะจำนวนมากในหมู่มวลมนุษย์เอาไว้พวกเขาใช้เวลาหลายเดือนในการสร้างขึ้นมาอย่าง อุตสาหะและมีคุณค่าทางศิลปะสูงจนได้เป็นต้นแบบเฉพาะของวิหารทั้งหลายในสถานที่ต่างๆในบรรดาเรื่องราวทั้งหลายชายชราและเทพแห่งท้องทะเลเทพแห่งท้องทะเลเกลี้ยกล่อม จิงเว่ย1-3 ครั้งและเทพแห่งท้องทะเลขายโคนั้นเป็นที่นิยมมากที่สุดในหมู่ผู้ศรัทธาและ สานุศิษย์ซึ่งพวกมันยังได้รับการพัฒนาให้มีภาคต่ออย่างต่อเนื่องอวินเซียวมองภาพจิตรกรรมฝาผนังทีละภาพบางครั้งก็พยักหน้าเบาๆบางคราวก็ยิ้มเล็ก น้อยดูราวกับว่านางมาที่นี่เพื่อเยี่ยมชมเท่านั้น บัดนี้ในห้องโถงใหญ่มีเพียงร่างของนางคนเดียวเท่านั้นที่ก้าวไปช้าๆประตูห้องโถงถูกปิดอย่างแน่นหนาแน่นอนว่าทูตเทวะสองสามคนของหมู่บ้านสงฆ์ที่ยืน ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านนอกไม่อาจตรวจจับและเห็นร่างของผู้ยิ่งใหญ่ได้ ในขณะเตรียมตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต๋าหลี่ฉางโซ่ก็แอบสังเกตเทพธิดาอวิน เซียวผ่านรูปปั้นและอุทานด้วยความชื่นชมนางในใจ นางดูสง่างามและแสนสะคราญโดดเด่นเหนือสามัญ นางแต่งกายด้วยชุดกระโปรงพลิ้วสีขาวราวกับเมฆแขนเสื้อบางเบาชายกระโปรงยาวระเท้า ขณะที่นางเดินชมนางดูราวกับปุยเมฆสีขาวล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าให้ความรู้สึกสบายตาและดูสง่างาม วันนี้อวินเซียวไม่ได้มัดผมของนางแต่นางเพียงหวีมันไปให้เป็นมวยแล้วปักปิ่นติดผมไว้ เมื่อ เทียบกับครั้งล่าสุดที่นางปรากฏกายบนเกาะซานเซียน นางยังดูเย่อหยิ่งน้อยลงและดูสง่างามมาก ขึ้น นางเดินเอามือไพล่หลังไปช้าๆอยู่ข้างหน้าเชิงเทียนยาวดวงตาคู่งามของนางเปล่งแสง สว่างเจิดจ้าและกระจ่างชัดเจนราวกับจะมองทะลุผ่านเห็นความสับสนในใจผู้คนได้ เทพธิดาอวินเซียวมาทำอันใดที่นี่หรือหลี่ฉางโซ่ไม่ใส่ใจชื่นชมทัศนียภาพอันงดงามเขาคิดต่อไปในใจว่านางมาเพื่อมอบของ ขวัญขอบคุณให้ข้าด้วยตัวเองเพราะเรื่องก่อนหน้านี้หรือ ต้องมีความหมายลึกซึ้งมากกว่านี้หรือบางทีอวินเซียวคิดจะเข้าใกล้สำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน ให้มากขึ้นโดยผ่านตัวข้า ในฐานะเจ้าสำนักเทพทะเลและปรมาจารย์เต๋าน้อยแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินหลี่ฉางโซ่ ต้องพิจารณาถึงปัญหาเรื่องนี้ แม้เขาจะชื่นชมอวินเซียวมากแต่นั่นก็ไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจของเขาเพราะท้ายที่สุดแล้วอวินเซียวก็เป็นผู้ทรงพลังยิ่งใหญ่ชั้นยอดที่อยู่ภายใต้จอมปราชญ์เทพถ้อยคำและการกระทำของ นางย่อมแฝงในลึกซึ้ง มิตรภาพระหว่างพวกเขาทั้งสองยังตื้นเขินนักด้วยผ่านพบกันเพียงครั้งเดียวนอกจากนี้หลี่ ฉางโซ่ยังไม่คิดว่าเขาจะมีโอกาสได้ผูกมิตรกับผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ ท่านอาจารย์ลุงเจ้าปรมาจารย์แห่งโลกบรรพกาลซึ่งมีนิสัยเช่นนี้เป็นเพียงสิ่งไม่คาดฝันเล็ก น้อยที่บังเอิญปรากฏขึ้นในโลกบรรพกาลเท่านั้น โลกบรรพกาลส่วนใหญ่ล้วนเต็มไปด้วยกับดักและกลอุบายหลี่ฉางโซ่ไม่กล้าปล่อยให้อวินเซียวรอเป็นเวลานานแล้วตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ นักพรตเต่าในร่างเซียนชราก็ปรากฏตัวขึ้นในสวนด้านหลังของวิหารเทพทะเลและรีบขี่เมฆบินไปที่ ห้องโถงใหญ่พลางกล่าวกับทูตเทวะสองสามคนว่าพวกเจ้าไปก่อนเถิด ขอรับ ทูตเทวะของหมู่บ้านส่งก้มศีรษะรับคำสั่งทันทีก่อนที่จะถอยกลับไป หลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็สะบัดแส้หางมาแล้วทันใดนั้นประตูห้องโถงก็เปิดออกช้าๆหลี่ฉางโซ่ก้าวเข้ามาพร้อมเผยรอยยิ้มและทำการคารวะเต๋าให้ในทันที เทพธิดาที่กำลังชมจิตรกรรมฝาผนังอย่างเพลิดเพลินพลันหันกลับมาแล้วพยักหน้าให้หลี่ ฉางโซ่ รายละเอียดนั้น เทพธิดาอวินเซียวได้รับการยืนยันอย่างกระจ่างชัดแล้วว่าเขาเป็นรุ่นเยาว์แห่งสำนักบำเพ็ญ เต๋าหลี่ฉางโซ่ฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้และกล่าวว่าไม่รู้ว่าผู้อาวุโสจะมาที่นี่ผู้น้อยต้อง ขออภัยที่ไม่ได้ต้อนรับท่านให้ดีโปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิด สหายเต่าไม่ต้องมากพิธีอวินเซียวตอบเบาๆขณะก้าวไปข้างหน้าอันที่จริงข้าคิดว่า ข้า ไม่ได้ทำตัวเป็นแขกข้าไม่รู้ว่าสหายเต๋าจะมาที่นี่โดยตรงหลี่ฉางโซ่ยิ้มและพยักหน้าให้พลางถอนหายใจเบาๆในใจ เทพธิดาอวินเซียวกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนน่าฟังอย่างยิ่ง น่าเสียดายที่ข้าไม่กล้ามีปฏิสัมพันธ์กับเหล่าเซียนซานเซียวมากขึ้น ผู้อาวุโสมาเยือนที่นี่ในยามค่ำคืนเช่นนี้ไม่รู้ว่ามีเหตุสำคัญอันใดหรือไม่ ไม่มีอันใดสำคัญหรอกอวินเซียวกล่าวอย่างนุ่มนวลเบาๆก่อนหน้านี้สหายเต่าช่วยข้า พี่ชายและน้องสามของข้าได้ทันเวลาข้าซาบซึ้งใจนักจึงอยากตอบแทนน้ำใจของสหายเต๋าหลี่ฉางโซ่ยกนิ้วชื่นชมให้เทพธิดาผู้นี้อีกครั้งในใจ เห็นได้ชัดว่าอวินเซียวไม่อยากเกี่ยวข้องในกรรมร่วมกับผู้อื่นซึ่งค่อนข้างคล้ายกับเขาเช่นกัน นอกจากนี้ยังเป็นการดีที่จะตัดกรรม ผู้อาวุโสจริงจังไปแล้วหลี่ฉางโซ่กล่าวอย่างเคร่งขรึมผู้อาวุโสมาที่นี่ด้วยตัวเองก็นับเป็นการให้เกียรติผู้น้อยเช่นข้ามากพอแล้วนับประสาอะไรกับความช่วยเหลือก่อนหน้านี้ที่ไม่คู่ควร ให้ต้องเอ่ยถึงอวินเซียวส่ายศีรษะช้าๆและกล่าวว่าหากสหายเต่าไม่ยอมรับของขวัญชิ้นนี้เกรงว่า คง ยากที่ข้าจะสงบใจลงได้ดังนั้นจึงอยากขอให้สหายเต๋าโปรดช่วยทำให้ข้าสมหวังด้วยเถิด เช่นนั้นผู้น้อยไม่เกรงใจแล้วขอรับหลี่ฉางโซ่โค้งคำนับและพึมพำกับตัวเองในใจ อวินเซียวจะมอบของขวัญขอบคุณอะไรให้ข้านะ ใช่แล้วขอเพียงมิใช่สมบัติกรรมขนาดใหญ่อย่างถังทองหุ้นหยวนหรือกรรไกรทองเขาก็ พอจะยอมรับเอาไว้ได้ จากนั้นเขาก็เห็นอวินเซียวเหยียดมืออ่อนนุ่มราวหยกขาวของนางออกไปข้างหน้าแล้วม้วน กระดาษยาวราวหนึ่งฉือก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของนาง หนึ่งตัวละครในตำนานจีนเรื่องจิงเว่ยถมทะเลจิงเว่ยเป็นบุตรีของจักรพรรดิเอียนตี้มีนามเดิมว่านีวา นางอยากให้พระบิดาพาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ทะเลบูรพาแต่พระบิดาทรงติดราชกิจ นางจึงแอบพายเรือหนีไปคนเดียวและถูกคลื่นพายุซัดเรืออับปางจนจมลงสู่ใต้ทะเลและเกิดใหม่เป็นนกนามจิงเว่ยคอยคาบหินก้อนเล็กกิ่งไม้และเมล็ดพืชไปทิ้งยังท้องทะเลบูรพาหวังจะถมทะเลให้เต็มเพื่อแก้แค้นท้องทะเล ตอนที่222ของขวัญชิ้นใหญ่เพื่อล่อลวงหลี่ฉางโซ่2อวินเซียวยิ้มและกล่าวว่าข้าได้ยินจากรองเจ้าสำนักเทพทะเลมาว่าเจ้าชื่นชอบภาพวาด ข้ามิใช่ผู้ทรงภูมิสูงส่งไรเช่นกันรู้เพียงแค่เรื่องการฝึกบำเพ็ญเท่านั้นแต่ข้าก็ยังเก็บภาพวาด2-3ภาพเอาไว้หวังมอบภาพวาดนี้ให้สหายเต๋าเพื่อตอบแทนน้ำใจที่ช่วยเหลือเอาไว้ ขอบคุณท่านผู้อาวุโสขอรับหลี่ฉางโซ่โค้งคำนับและหยิบม้วนภาพวาดด้วยมือทั้งสองเอาไว้พลางถอนหายใจอย่างโล่ง อก ในเมื่อเป็นเพียงภาพวาดเช่นนั้นก็ไม่มีกรรมมากนัก เขาอยากเก็บมันเอาไว้ในทันทีแต่อวินเซียวกลับกล่าวเบาๆอีกครั้งว่าไม่อยากเปิดดูก่อน หรือหลี่ฉางโซ่หัวเราะเบาๆเขาเป็นเพียงตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต๋าจึงไม่กังวล เรื่องความปลอดภัยในชีวิตของเขามากนักอย่างมากที่สุดเขาก็จะสละพลังปราณวิญญาณส่วน เล็กๆไปเท่านั้นหลี่ฉางโซ่สะบัดแส้หางม้าและใช้พลังเซียนประคองภาพเอาไว้ก่อนจะคลายเชือกผ้าที่ผูกไว้ อย่างระมัดระวังและค่อยๆเปิดม้วนภาพวาดออกช้าๆมันเป็นภาพภูเขาแม่น้ำที่วาดด้วยหมึก ทันทีที่มองแวบแรกหลี่ฉางโซ่ก็รู้สึกว่าจังหวะที่พู่กันลงหมึกไปนั้นช่างสมบูรณ์สด สง่างาม และมีศิลปะแต่แล้วหลี่ฉางโซ่ก็ถูกดึงความคิดเข้าไปอย่างรวดเร็ว อัศจรรย์นัก เมื่อมองดูผืนน้ำเขาก็เห็นคลื่นน้ำค่อยๆกระเพื่อมเป็นระลอกและฉายแสงกระพริบบางๆเมื่อมองดูภูเขาก็เห็นยอดเขามีร่องหลืบและช่องทางอันตรายเป็นชั้นๆซ้อนกันจนทำให้ ผู้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเมฆล่องลอยอยู่บนภูเขา แต่ในขณะที่มองดูหลี่ฉางโซก็รู้สึกว่าน้ำดูเหมือนจะเคลื่อนไหวมีแสงเล็กๆสาดส่องผ่าน เข้ามาข้างในและมีเมฆขาวลอยออกมาจากภูเขาเมื่อมองด้วยตาก็เหมือนมันจะสะท้อนเข้ามาอยู่ ในใจของเขา จากนั้นอัครเต๋าก็หลั่งไหลออกมาจากม้วนภาพวาดแล้วเข้าล้อมรอบตุ๊กตากระดาษ จำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่ ในเวลาเดียวกันนั้นในห้องลับใต้ดินของยอดเขาหยกน้อยร่างหลักของหลี่ฉางโซ่ก็ถูก อัครเต๋าเข้ารายล้อมพัวพันกัน นี่คือ ภาพเหตุการณ์นี้ปรากฏขึ้นในใจของหลี่ฉางโซ่อย่างกระทันหัน ร่างสูงตรงยืนอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่ยกมือขึ้นและฟาดกระบี่สะบั้นฟ้าและมีโลกใบเล็ก ปรากฏขึ้นมาในลำแสงกระบี่นั้นณนี่คือ ทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่ก็สัมผัสได้ถึงคลื่นแห่งการต่อสู้ในใจของเขาแรงบันดาลใจของเขาพุ่ง ออกมาราวกับน้ำผู้บนภูเขาและทันใดนั้นขอบเขตพลังของเขาก็ทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วไม่เพียง เท่านั้นในขณะนี้พลังเวทต่อสู้หลักของหลี่ฉางโซ่การเขียนและสร้างพระสูตรกำลังเปลี่ยนแปลง ด้วยตัวมันเองราวกับว่ามันถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันโดยตรงแล้วร่างนั้นก็ฟาดกระบี่สะบั้นสวรรค์ อันใดกันภาพวาดนี้มีต้นกำเนิดอย่างไร ในวิหารเทพทะเลอวินเซียวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นอัครเต๋าปรากฏขึ้น นางแอบคิดในใจว่าเทพแห่งท้องทะเลผู้นี้ทรงพลังอย่างรู้ยิ่ง อาจารย์ของนางซึ่งเป็นปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพซันชิงเจ้าสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียเป็นผู้ มอบภาพภูเขาแม่น้ำนี้ให้นางมันเป็นงานที่น่าภาคภูมิใจของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ธง เทียนเจี้ยวจู่แม้จะไม่ได้มีพลังเวทใดๆแต่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ก็ได้ฝังอักขระเต๋าเซี่ยว หนึ่งของเขาเอาไว้ในนั้น เทพธิดาอวินเซียวมอบภาพวาดนี้ให้กับเทพแห่งท้องทะเลเพียงเพราะได้ยินจากอาวอีว่า เทพแห่งท้องทะเลผู้นี้ชื่นชอบภาพวาดเป็นพิเศษ แต่นางไม่คาดคิดมาก่อนว่าเทพแห่งท้องทะเลผู้ลึกลับจะสัมผัสได้ถึงเสี้ยวอัครเต๋าที่ อาจารย์ของนางมอบไว้ในนั้นได้ในทันทีที่เขาเห็นภาพวาดนี้ เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องเบาๆจากร่างจำแลงของเทพแห่งท้องทะเลนี้เทพธิดาอวินเซียวก็เผย รอยยิ้มอ่อนโยนทันที นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการทะยานขึ้นสู่ขอบเขตพลังที่สูงขึ้นไป ในห้องลับใต้ดินของยอดเขาหยกน้อยจู่ๆหลี่ฉางโซ่ก็ลืมตาขึ้นมีแสงสีเขียวสาดประกาย อยู่รอบตัวเขาและมีบงกฎระดับ12ก่อกำเนิดขึ้นมาในแสงสีเขียวมันเข้าล้อมรอบตัวเขา และ เบ่งบานอย่างต่อเนื่อง ภายใต้อิทธิพลของอัครเต๋าที่สัมผัสได้นั้นเขาก็บรรลุเต๋าแห่งเซียนเทียนสมบูรณ์แบบใน ทันที แต่ในขณะนั้นอัครเต๋าที่ลึกลับและคลุมเครือยังคงให้การรู้แจ้งแก่เขาและกระตุ้นแสง วิญญาณในใจของเขาอย่างต่อเนื่องทำให้ทะลวงด่านฐานพลังขึ้นไปตลอดทางจนพุ่งไปสู่ขอบเขต เซียนเทียนขั้นสูงสุดโดยตรง ม้วนภาพวาดนี้คืออะไรข้าจะไม่ต้องเผชิญกับทันสวรรค์เซียนจินใช่หรือไม่หากข้าบรรลุ ผ่านไปสู่ขอบเขตเซียนเทียนขั้นสูงสุดได้โดยตรงอวินเซียวไม่ได้สร้างปัญหาให้ข้าใช่หรือไม่ ข้าเพิ่งเริ่มเตรียมตัวสำหรับการข้ามผ่านทันสวรรค์เซียนจินข้าเหลือเวลาเตรียมตัวอีก 3,000 ปีและยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับทันสวรรค์เซียนจินเลย ยามนี้ข้ามีโอกาสเพียง7 ใน 10 ส่วนเท่านั้นที่จะข้ามผ่านทันสวรรค์ได้และในภายหน้า ข้าจะมีโอกาสข้ามผ่านได้สำเร็จ 95 ใน 100 ส่วนแล้วนี่จะไม่เหมือนกับการรนหาที่ตายอย่างไร ประโยชน์หรอกหรือทำเช่นนี้ได้อย่างไรกันหลี่ฉางโซ่ร้องตะโกนหวนให้อย่างบ้าคลั่งในใจแต่อัครเต๋านั้นทรงพลังแข็งแกร่งเกินไป พวกมันกำลังบีบบังคับและดึงเขาให้ไปเผชิญหน้าทันสวรรค์เซียนจิน เกิดอันใดขึ้น ทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ตัดสินใจเปิดใช้งานแผนฉุกเฉินอย่างเด็ดขาดแล้วประกบมือทั้งสอง ข้างทันทีฉับพลันนั้นคลื่นพลังเซียนก็ระเบิดพลังออกมาแล้วทำลายโต๊ะและตู้หนังสือในห้องลับ ใต้ดินไปในพริบตาหลี่ฉางโซ่นั่งเหนือพื้นดินสามฉือแล้วตะโกนว่าบอใบไม้รอเรือรอเรือพอพานชอช้างนอหนูไทชิงตัดเต๋าเร็วเข้ารีบทำตาม กดด่วน ทันใดนั้นกระบี่สีเขียวขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นมาต่อหน้าเขาและตรงกลางกระบี่นั้นก็มี แผนภาพไทจี หลี่ฉางโซ่สวดไทชิงเต๋าหานแล้วกวาดล้างอัครเต๋าที่ทรงพลังกดดันในใจของเขาออก ไปเขาควบคุมจังหวะการทะลวงด่านด้วยตัวเองก่อนจะฉวยประโยชน์จากสถานการณ์ไปตาม กระแสเพื่อเพิ่มความเข้มข้นจากนั้นก็หยิบยันหยกออกมาแล้วสวดไทชิงเต๋าหานใส่ไปเต็มเล่ม อย่างครบถ้วนเขารีบสวดให้จบต่อหน้าเขาในขณะนั้นในที่สุดหลี่ฉางโซ่ก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใด จู่ๆเขาถึงอย่างรู้ได้อย่างลึกซึ้งมากมาย ม้วนภาพวาดนี้ต้องมาจากเจ้าสำนักบำเพ็ญเต๋าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ทงเทียนเจี้ยวจู่แน่นอน อัครเต๋าที่ไร้เหตุผลนั้นคืออัครเต๋าแห่งปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพเจ้าสำนักบำเพ็ญ เต๋าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ทงเทียนเจี้ยวจู่ ผู้ใดจะให้เหตุผลกับข้าที่นี่ได้บ้างเทพธิดาอวินเซียวเพียงตอบแทนน้ำใจเท่านั้นแต่นาง กลับมอบงานที่แท้จริงซึ่งเปิดเผยตัวตนของปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพให้โดยตรง ในขณะนั้นอัครเต๋าของจอมปราชญ์เทพทั้งสองได้เข้าพัวพันกันอยู่ในหัวใจเต๋าของเขา ทันใดนั้นการรับรู้ของหลี่ฉางโซ่กว้างไกลดั่งเปลวควันและพลังปราณของเขาก็พุ่งทะยานไปถึง เซียนเทียนขั้นสูงสุดทันที บัดนั้นก็เกิดลมกระโชกแรงขึ้นบนยอดเขาหยกน้อยแล้วจู่ๆท้องฟ้าที่ดานดาดไปด้วย ดวงดาวก็ถูกเมฆดำบดบังและฉับพลันนั้นพลังแห่งสวรรค์อันยิ่งใหญ่ก็ส่งแรงกดดันลงมา ทว่า ในห้องใต้ดินลับหลี่ฉางโซ่ยกมือขึ้นถือกระบี่แสงสีเขียวไว้ข้างหน้าแล้วร้องตะโกนเบาๆว่า เต่านี้ยังมีข้อบกพร่องอยู่ข้ายังรู้สึกผิดหวังกับเต่านี้อยู่บ้างวันนี้ข้ายังไม่อยากเป็นเซียนจิน ข้า เพียงหวังว่าจะได้บรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบในภายหน้าและไปถึงเซียนต้าหลัวจิน สบั้น แรกข้อบกพร่องของฐานเต๋าสบั้นที่สองจุดที่คลุมเครือสบั้นที่สามมันยังไม่สมบูรณ์หลี่ฉางโซ่ถือกระบี่ใหญ่และฟันตรงที่หน้าผากของเขาทำให้เกิดเสียงดังลั่น เต๋าอันยิ่งใหญ่สั่นสะท้านและสายฟ้าคำรามดังกึกก้องในยอดเขาหยกน้อย พรึบหลี่ฉางโซ่กระอักเลือดที่เต็มไปด้วยแสงเซียนเจ็ดสีออกมาและขณะที่เขากระอักเลือดออก มาเต็มปากระดับพลังของเขาก็ลดจากเซียนเทียนขั้นสูงสุดลงสู่เซียนเทียนขั้นกลางอย่างรวดเร็ว มีควันบางๆลอยออกมาจากเลือดที่กระอักออกมาแล้วก่อตัวขึ้นเป็นร่างเงาของหลี่ฉางโซ่ เองหลี่ฉางโซ่โบกมือและทำลายร่างเงานั้นทันที ในขณะนั้นพลังแห่งสวรรค์อันยิ่งใหญ่ที่อยู่ด้านนอกของยอดเขาหยกน้อยก็สลายหายไปในทันที เขาต้องการบรรลุความสมบูรณ์แบบในการตัดเต๋าเขาต้องการความชัดเจนและเป็นจริง การรับรู้ในร่างของเขายังคงเพิ่มสูงขึ้นและเพิ่มฐานพลังของเขาขึ้นไปอีกครั้งและพุ่งเข้าสู่ เซียนเทียนระดับสูงและกำลังเข้าใกล้การบรรลุสู่ขั้นสมบูรณ์แบบอีกครั้ง ในที่สุดคราวนี้เขาก็อยู่ห่างจากขั้นสมบูรณ์แบบไปก้าวหนึ่งแล้วอัครเต๋าของจอมปราชญ์ เทพทั้งสองก็สลายหายไปเงียบๆเมื่อครู่นี้เขาเพิ่งตัดขอบเขตพลังของเขาเองและรวมหลักฐานเต๋าของเขา วิธีนี้เรียกว่าตัดเต๋าและเป้าประสงค์ของมันคือทำให้หลักฐานเต๋าสมบูรณ์แบบมันแพร่ หลายไปในโลกบรรพกาลอย่างกว้างขวางและไม่ใช่พลังเวทที่ทรงพลัง เมื่อเต๋าของผู้หนึ่งกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องก็จะมีข้อบกพร่องและสิ่งที่ไร้ประโยชน์เกิดขึ้น ทั้งยังมีอันตรายซ่อนอยู่ด้วยอย่างแน่นอน นั่นเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกบำเพ็ญนับไม่ถ้วนอยากทำแต่ไม่กล้าทำหลี่ฉางโซ่ตัดสินใจทำในวันนี้ ความจริงแล้วเพราะเขาสรุปได้ว่าหากเขาไม่อาจยับยั้งขอบเขตพลังของเขาได้เขาก็จะต้องฆ่าตัว เองอย่างมากที่สุดเขาจะตกอยู่เพียงแค่เซียนเทียนระดับต้นเท่านั้น หากเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญเซียนเทียนธรรมดาการใช้วิธีนั้นจะทำให้ขอบเขตเต๋าของพวกเขาล่ม สลายอย่างรุนแรงและทำลายหลักฐานเต๋าของพวกเขาเอง แต่ก่อนที่หลี่ฉางโซ่จะกลายเป็นเซียนเขามีฐานเต๋าแข็งแกร่งและหลักฐานของเขาก็มั่นคง เขาฝึกฝนเต๋าอันยิ่งใหญ่ที่สืบทอดมาจากบรรพชนไท่ชิงเขาจึงทำได้เพียงแต่ใช้การตัดเต๋าเพื่อ ยับยั้งการเติบโตไว้ที่เซียนเทียนระดับกลางเขายังยืมอัครเต๋าของจอมปราชญ์เทพทั้งสองคนเพื่อ ฟื้นระดับพลังดั้งเดิมของเขา นี่ไม่ใช่เรื่องเปล่าประโยชน์ ในขณะนั้นฐานเต๋าของหลี่ฉางโซ่ก็แข็งแกร่งราวกับหินและขอบเขตเต๋าของเขาพลัน มั่นคงอย่างยิ่งปราณวิญญาณของเขามีแสงสีเขียวและล้อมรอบไปด้วยกลิ่นอายบริสุทธิ์กระจ่างชัดเจน แม้จะยังคงอยู่ในขอบเขตพลังเดิม แต่ความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อย3ส่วน และ โอกาสที่เขาจะรอดพ้นจากการข้ามผ่านทันสวรรค์เซียนจินก็เพิ่มขึ้นมาก นับเป็นโชคที่ปลอมตัวและเขาบังเอิญค้นพบวิธีที่ดีในยับยั้งขอบเขตพลังของเขาในขณะนี้ บุญจากเครื่องสักการะเหล่านั้นจะค่อนข้างขุ่นเมื่อเทียบกับพลังปราณวิญญาณของเขา ในที่สุด อย่างไรก็ตามหลี่ฉางโซ่ก็ไม่มีเวลาพักผ่อนเขามีปฏิกิริยาตอบสนองทันทีที่สัมผัสได้ถึงการ เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต๋าทั้งสองของเขา ในวิหารเทพทะเลตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ทรุดตัวลงนอนไปกับพื้นแล้วกลายเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งในขณะที่พลังเซียนในตัวมันหายไปอย่างรวดเร็ว ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่อยู่หน้าหอโอสถของยอดเขาหยกน้อยก็เป็นเฉกเช่นกัน มันได้ เผยร่างจริงของกระดาษวางอยู่ที่นั่นโดยที่พลังเซียนในตัวมันก็สลายไป เทพธิดาอวินเซียวรีบตะโกนเรียกหาว่าสอหายเต๋าในขณะที่โยชินเสวียนอย่าดูสับสน มึนงง ในขณะนั้นก็มีแสงสีทองพุ่งออกมาจากยอดเขาพิชิตสวรรค์แล้วตรงไปทางหอโอสถของยอด เขาหยกน้อย ทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่ลิงโลดใจยิ่ง